ครับผมอิคคิวซัง ส.สละชีพครับผม
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
วันนี้ซ้อมมาได้อาทิตย์เดียวครับก็แปลว่าแต่ซ้อมมาเรื่อยๆครับรู้ตัวแค่อาทิตย์เดียวครับ
ครับ อ่า ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับซ้อมอยู่ค่ายมวยลูกพ่อกรรมการครับ
อยู่ ที่สระบุรีที่เดิมแต่เรามีรายการอยู่ไหม
ครับผม ก็จริงๆมีรายการอยู่วันที่สิบเก้าครับ
อ๋อก็เลยดึงเรามานี่เลย
ต่อยต่อยกับพันเทพครับแต่ว่าทีนี้ไม่ได้ต่อยกันรายการมากระทันหันพอดีครับก็
อ่าแต่ อ่าก็เลยมาวันนี้เลยมาชิงแชมป์เลย
ใช่ครับก็เพิ่งรู้ตัวอาทิตย์เดียวครับก็แต่ว่าซ้อมเต็มมาตลอดก็ speed ได้นะ
อืม แต่ก็พร้อมมานะ อ่า แล้วอยู่ที่นั่นมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มี มีสี่พลังเบอร์หนึ่งแมมมอส
กับเพื่อนพี่ๆในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ครับผม สิบแปดปีครับ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าห้าสิบห้าโล
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกันเดชพิชัยเคยต่อยกันไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยและได้ดูอย่างเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ก็เห็นพี่เขาต่อยมาตั้งนานครับต่อยกับพี่เพชรพนมครับก็ดูพี่เขามา
อ่า มวยสไตล์
เขาก็มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอนะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ต้องรอลูกพี่สั่งว่าจะเอาไงที
อ่าก็เหมือนตามสไตล์ไปแก้ไขวุฒิบนเวทีเลยล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับผม ต่อยที่ราชดำเนิน
วันนั้นต่อยกับ
ตอนนั้นต่อยกับบุญชัยครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็แพ้คะแนนออกมา
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ตอนนั้นก็ต่อยร้อยสิบสองครับ
เราก็เวทดีเลยนะวันนี้ร้อยสิบสองเหมือนกันเมื่อกี้สอบหนักเป็นไงบ้าง
ก็พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้
เต็มร้อยแน่นอนครับมาแชมป์กับพระบาทแน่นอน
สมบูรณ์แรง อ่าพร้อมเอาแชมป์นะคุมมากี่กิโลไฟนี้
ทีนี้ผมมาห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
เก้าสิบ
คนจังหวัด
สระบุรีครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเลย
ก็ฝากพี่น้องชาวสระบุรีนะครับ
วันนี้พร้อม
เที่ยงตอนเที่ยงนี้ติดตามผมได้เลยครับ
แจ้งเกิดด้วยแล้วเอาแชมป์กลับบ้านด้วยอ่ะขอให้โชคดีฝากครับ
อีคิวซัง